สวัสดีค่ะ จุ๋มนะคะ ก่อนจะออกจากบ้านนะคะ วันนี้มารู้จักกับเจ้าตัวนี้ดูนะคะ ตัวสเปรย์นาโนค่ะ ตัวนี้นะคะช่วยป้องกัน แล้วก็ช่วยให้เดินทางไปไหนมาไหน สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะ จุ๋มจะเริ่มตั้งแต่จะออกจากบ้าน จุ๋มจะต้องฉีดตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ ฉีดฝ่ามือหลังมือนะคะแล้วก็เสื้อผ้า เสื้อผ้าหน้าผมได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เราก็มาฉีดตัวหน้ากากซึ่งลืมไม่ได้ ตั้งแต่ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะคะ แล้วก็ใส่หน้ากากได้เลย แล้วก็จะป้องกันเราได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ทีนี้เราก็จะเดินทางไปไหนมาไหนด้วยความมั่นใจและก็ความปลอดภัยอย่าลืมนะคะ สเปรย์นาโนมีขายที่เดียวก็คือ บริษัท BNN เท่านั้นนะคะ และก็เจ้าตัวนี้ฉีดได้ถึง แปดร้อย ครั้ง ป้องกันได้ในตัวเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และฉีดในไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ตู้เสื้อผ้ารถที่เรานั่งอยู่นี้นะคะ ถ้าเราฉีดอยู่ได้สิบสี่ วันค่ะ และสามารถฉีดใบหน้าได้ แต่เจลหรือสิ่งอื่นไม่สามารถจะมาทาในใบหน้าได้ บางคนก็แพ้ ตัวนี้แพ้ยาก นอกจากคุณแพ้เงินเครื่องเงินเท่านั้นนะคะ นี่คือสิ่งที่ดีๆที่จุ๋มจะฝากสักตัวหนึ่งนะคะ ราคาย่อมเยาค่ะ ร้อยกว่าบาท สนใจติดต่อได้ที่ BNN นะคะ หรือตัวแทนก็คือจุ๋มเองค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง หก สอง หก สี่ หก ขอบคุณมากนะคะ